ควรฟังไว้ ใคร่ครวญพิจารณาตามความเป็นจริงเอาไว้ในเด้อแต่ละคนก็ดี ถึงแม้นว่า เฮาสิฮัก บุคคลอันเป็นที่รัก คือพ่อคือแม่ ลุงป้าอาอาว มารดาบิดา ปู่ย่าตายายลูกหลานหมู่พวกเพื่อนฝูงผัวเมีย ถึงเราจะรักมากเพียงใดก็ช่าง แต่สุดท้ายเราก็ต้องตายจากกัน ถึงเฮาสิ หึงหวงหรือ หาวิธี ป้องกัน เพื่อบ่ให้บาดเจ็บเพื่อบ่ให้ถูกทำลาย จาก คนผู้อื่นจากสัตว์ร้ายจากสัตว์จากบุคคล จากเหตุการณ์อันตรายใดๆทั้งสิ้นก็ช่าง แต่ว่าเฮาบ่อาจสามารถหาเครื่องป้องกันความแก่ ความเจ็บป่วยและความตายให้กับบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งได้เลย บ่มีทางนี่คือความจริง ที่ ทุกคนเกิดมาแล้วจะต้อง ประสบพบเหตุนี้แน่นอนหลีกเลี่ยงบ่ได้ มันเป็นธรรมชาติของมันแบบนั้น บ่เป็นอย่างอื่นเลยเมื่อเกิดแล้วก็ต้องแก่ต้องเจ็บปวดป่วย และตายนี่ บ่เป็นอย่างอื่นเลยต้องเป็นอย่างนี้อย่างเดียว ถึงเฮาสิมีทรัพย์สินเงินทองมากมายเพียงใดก็ช่าง หาความสะดวกสบาย หาความบำเรอความสุข ความ อำนวยความสะดวกทุกอย่าง อยากได้รถแบบใดหาให้ได้อยากได้ทองอยากได้เงิน อยากได้ที่ดินอยากได้บ้าน อยากปรุงแต่งต่างๆนานาสารพัดในความประดับประดา ตลอดทั้งยศถาบรรดาศักดิ์เฮาหาให้ได้เพียงใดก็ช่าง แต่สิ่งที่เฮาหาให้บ่ได้เลยนะ เกิดมาแล้วต้องแก่ เจ็บป่วย ตาย นี่คือสิ่งที่เฮาต้องสำนึกสำเนียกเอามาใคร่ครวญพิจารณาเบิ่งแน่ บางครั้งก็อย่าปล่อยใจไปจนสุดโต่ง หมายถึงว่าบางที่ ลูกเต้าเล่าหลานเฮาญาติพี่น้องเฮาหมู่ของเฮา กระทำผิดตามความเป็นจริงกระทำผิดต่อศีลธรรมตามความเป็นจริง ก็อย่าเข้าข้างอย่าสุดโต่ง ให้ใช้เหตุผลซึ่งกันและกันผิดก็ต้องยอมรับกับมัน บ่แม่นสิเอาชนะโดยฝ่ายเดียว กูรวยกูมียศกูต้องเอาชนะภาษาคนพวกนี้ นั่นแหละก็คือเฮาสิพ่ายแพ้ แก่กรรมวัฏ การกระทำของตนเองเสียให้เจ้าของตกต่ำเอง เพราะว่าตัวเองขาดคุณธรรม บ่มีคุณธรรม คุณ ก็คือสิ่งที่เอื้ออำนวยประโยชน์ทั้งด้าน ร่างกายและจิตใจธรรมคือความจริง ความจริงนี่แหละสิหนุน ทั้งร่างกายและจิตใจให้ไป สู่ความ บ่เดือดร้อนบ่กังวลบ่วุ่นวาย นั่นแหละจึงบอกว่ามันขาดศีลธรรมและคุณธรรม ผิดก็ว่าไปตามผิดซะ เพราะว่าคำว่าเสียเวลานี่บ่แม่นธรรมดาเด้ คนที่กระทำผิดจริง ยอมรับความจริง แต่ถ้าบ่ยอมรับความจริง อกุศลกรรมเวลามันให้ผลแล้วเฮาสิเสียเวลาตกไปไหม้อยู่ในนรกนานนับกัปกัลป์และอสงไขยพร้อม ยิ่งกระทำกับบุคคลผู้มีคุณธรรม บุคคลผู้มีศีล บุคคลผู้ทรงฌาน บุคคลผู้ สร้างประโยชน์เพื่อโลก พวกนี้ โอ้ การให้ผลของกรรมตัวนี้ยาวนานนับประมาณบ่ได้ นับปีบ่ได้ นับเดือนบ่ได้ นับว่าเท่านั้นเท่านั้นบ่ได้ มีแต่ว่าหาประมาณไม่ได้ เป็นกัปเป็นกัป นั่นแหละจั่งซั้นล่ะ เป็นชาติบ่ได้ นับบ่ได้พวกนี้ นั่นแหละคำว่าเสียเวลาเนี่ยบ่แม่นของธรรมดา ให้ยอมรับตามความเป็นจริง เฮาทำผิดจริง เขาทำผิดจริง แต่บ่ได้ให้ต่อสู้เพียงแค่ว่าเอาชนะกันด้วยว่าตัวเองเป็นผู้มี อำนาจ รวย แต่ว่าเจ้าบ่สามารถที่ เอาเงิน เอาทอง เอายศถาบรรดาศักดิ์ ตลอดทั้งออกกฎหมายป้องกันกรรม เพื่อบ่ให้อกุศลกรรมให้ผล บ่มีทาง นั่นแหละจึงบอกว่าสิ่งที่ยุติธรรมยิ่งกว่าศาล ก็คือกรรม กรรมนี่แหละยุติธรรมที่สุด ไผกระทำกรรมดีตามความเป็นจริง ก็ย่อมได้รับผลดีตามความจริง ไผกระทำกรรมเลวเป็นการ ปล้นจี้ฆ่าลักข่มขืน ตลอดทั้งเอาเปรียบรังแกเบียดเบียน ทำลาย อกุศลกรรมก็ต้องให้ผลเจ็บปวดแสบร้อน ซึ่ง ในมนุษย์นี่ยังถือว่า ธรรมดา เศษเสี้ยวของความร้อนของในนรก เอามาเทียบกันบ่ได้ ผูกตากแดดไว้ก็ยังบ่ฮ้อนเท่าไฟนรกเด้ ธรรมดาว่านั่นแหละคำว่าเสียเวลา <coughs> ค่าของคนอยู่ที่คุณธรรม ค่าของคนบ่ได้อยู่การศึกษาสูง บ่ได้อยู่ที่ตระกูลร่ำรวย บ่ได้อยู่ตรงนั้นเลย ค่าของคนอยู่ที่ การได้ทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ประโยชน์ รู้ว่าสิ่งนี้ควรสิ่งนี้ไม่ควรพอ ควรทำประโยชน์กับบุคคลที่เป็นปกติคือคนบ่รังแกเบียดเบียนทำลายบ่แม่นไปทำประโยชน์แก่พวก มหาโจร ทำประโยชน์แก่คนขายยาบ้ากินยาบ้ามันทำประโยชน์กับพวกที่บ่เห็นคุณค่า ของคำว่าธรรม แหละ จึงบอกว่าควรหรือบ่ควรประโยชน์หรือบ่ประโยชน์แบบใดทุกคนเข้าใจ อันนี้บุคคลนี่ควรสนับสนุนก็สนับสนุนอย่าไปสนับสนุนคนเลวเลวคือเห็นแก่ตัวเลวคือใส่ร้ายผู้อื่น เลวคือเอาเปรียบเลวคือชักจูงคนมาเว้าพื้นคน ชักจูงคน มาเพื่อให้ ฟังคำนินทาและกล่าวตู่ใส่ร้ายโดยถ้อยคำไม่จริงเพื่อเกิดความแตกแยกพวกนี้เป็นเรียกว่าเลว พอสมควรจะไปสนับสนุนบุคคลพวกนี้ นะ และจึงว่าถ้าทุกคน เอาธรรมเป็นเครื่องอยู่เอาธรรมเป็นเครื่องตัดสิน เอาธรรมเป็นเครื่องนำชีวิตบุคคลนั้นปลอดภัยจากวัฏสงสาร ปลอดภัยเด้ เพราะเฮาสิรู้ว่าอันนี้ควรอันนี้ไม่ควร อันนี้เนี่ยก่อให้เกิดโทษกับบุคคลตลอดทั้งสัตว์ทั้งหลายพร้อมเป็นโทษทั้งมนุษย์และอมนุษย์อันนี้เป็นคุณทั้งมนุษย์และอมนุษย์เนี่ยอันนี้ควรอันนี้ไม่ควรสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เมื่อกระทำสิ่งนี้สิ่งนี้ก็เกิดตามนี่แหละ เมื่อทำดีความดีก็ไล่ตามเองนั่นแหละ เมื่อทำเลวความเลวก็ให้ผลเองนะ จังว่าบ่มีหยังสิประเสริฐที่สูงสุดในชีวิตของคนเท่ากับ ธรรมะคือความจริงของทุกชีวิต ทั้งกุศลกรรมก็เรียกว่าธรรมะทั้งอกุศลกรรมก็เรียกว่าธรรมะแต่ว่าเฮาสิเรียกเขาฟังใด คนที่บ่มีศีลบ่มีธรรมนั่นแหละจึง น่าเสียดายชาติที่เกิดมาเป็นคนแล้ว แต่ว่าบ่สามารถทำความเป็นคนให้อยู่ในตนได้ เลวกว่าสัตว์เดรัจฉาน เดรัจฉานสู้บ่ได้ ถ้าสิว่าสัตว์นรกมันก็บ่เคยเห็นเพราะคนจังซั่นบ่อาจสามารถที่สิเห็นได้นอกจากไปเป็นเลยลงเลยตกเข้าไปเลยไปเป็นอยู่แล้ว พวกเฮาบ่ใคร่ควรพิจารณาเอง เพิ่นว่าอบายภูมิสี่นี่มีหยังนรก บ่เคยเห็นจิตใจบ่สงบพอสิเห็นบ่มีการอบรมสติภาวนานะบ่รู้จัก เปรตก็บ่เคยเห็นแต่เทียบได้เวลาโลภอยากได้ของผู้นั้นผู้นี้กล่าวตู่ใส่ร้าย หรือมีเจ้าเล่ห์มารยาเพื่อเสียนำมาของตน นั่นแหละเปรตเปรตดิบๆก็แบบนั้น ส่วนนรกฮ้อนไหม้ เวลาเฮาโกรธเกลียวบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งหวังทำร้ายให้เขาเสียชีวิตและทรัพย์สินชิบหายตายไป สังเกตความรู้สึกตัวเองโลดนั่นแหละไฟนรกได้เกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นกับนรกเป็นๆนี่คือนรกดิบถ้านรกสุกยิ่งกว่านั้นเด้อเทียบเจ้าของเอาเด้อ ขนาดเฮานอนอยู่ในห้องแอร์เนี่ยเวลาโมโหให้คนโอ้ยมันปรุงมันแต่งมันนึกไปมันจะฆ่าเขา นั่นแหละไฟนรกกำลังเผาใจดวงนั้น เปรตคืออยากได้ เป็นจังซั่นถ้าผู้ใดหลงมันเป็นจังได จิตใจเดรัจฉานเป็นจังได หลงในลาภยศสรรเสริญบ่ว่าสิเป็นลาภยศสรรเสริญของตนของลูกหลาน เลือกสวนไร่นาต่างๆแม้สัตว์เลี้ยงเขามาย่องสัตว์เลี้ยงก็ยังดีใจ เนี่ยนั่นแหละ จิตใจของเดรัจฉาน จังซั่น ทีนี้ตาเฮาบ่เห็นนรกตาเฮาบ่เห็นเปรต แต่ว่าตาเฮาเห็น สัตว์เดรัจฉานมันมาจากไสสัตว์เดรัจฉาน คนชัดๆเด้นั่น แต่เก่าก่อนเคยเป็นคนมาแล้วเด้นั่น นั่นแหละเรียกว่าอกุศลกรรมให้ผล กรรมวัฏคือการกระทำทางเจตนาทางใจของเจ้าของเอง เป็นไปตามกิเลสวัฏคืออยากได้แห้งกับวัตถุสิ่งของทั้งหลายเหล่านั้น รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอารมณ์ความรู้สึก ต่อมาเมื่อทำผิดศีลผิดธรรมแล้ว วิบากวัฏคือสิ่งที่ตัวเองต้องรับ กรรมจึงจำแนกแจกสัตว์ต่างๆให้เป็นไปตามที่ตัวเองกระทำมา บางพวกสมควรสิเป็นแมงกินูนก็เป็น มันธรรมดาเป็นหวกเป็นหมาเป็นหมัดเป็น ฉีตักแทใส่เดือนกิ่งกือ ข้างข้าวเป็นนกเป็นงัวเป็นควายเป็นช้างเป็นม้าสารพัดสัตว์นับประมาณบ่ได้นั่นแหละกรรมจำแนก นั่นแหละกรรมจำแนกแจกมันเป็นไปจังซั่น บ่แม่นผู้อื่นเฮ็ดให้เด้นะ บ่มีผู้ใดทำให้ใครได้เด้อ ตัวเองทำเองล้วนๆแล้วก็สะสมเอาไว้ในจิตของตน จิตจึงเป็นที่รวมของสรรพสิ่งเด้อ เทวดาก็บ่เคยเห็น เนาะนี่เทวดา มนุษย์เทวดานั่น คติห้าสัตวาสเก้าจังซี่เฮาบ่ฮู้จัก แต่ว่าคติห้าก็นี่แหละกำลังเว้าอยู่นี่ เปรตสัตว์นรกเดรัจฉานมนุษย์เทวดา เฮาบ่เคยเห็น ก็เห็นอยู่นี่เด้มนุษย์ก็เลยนี่เห็นกันอยู่เดี๋ยวนี้สัตว์เดรัจฉานก็เห็นอยู่เด้ล่ะ นี่แหละ <coughs> ทีนี้ก็เทวดามันบ่เคยเห็น บ่มีความสงบพอสิรับทราบอิหยังใดขนาดนั้นนะ ไอ้พวกหยาบๆก็เห็นแต่แนวหยาบๆนะ เห็นคนคือกันเองกับเห็นสัตว์เดรัจฉาน ลักษณะนั้น จึงบอกว่ากรรมย่อมจำแนกแจก คือตะของเฮ็ดเองเด้สั่งสมไว้ในจิตเด้ สั่งสมโดยสัญญาอารมณ์ความรู้สึกมันบ่เคยสูญหายไปไหนมันอยู่ในนี่แหละ เมื่อตาเห็นปึ๊บสัญญาเก่าๆปรุงแต่งนึกคิดปุ๊บขึ้นมานั่นคือความชำนาญของมันเอง เป็นจังซั่น นะจังว่าผู้ใดอยากหนีออกจากห่วงแห่งกรรมนะให้กำลังใจ แต่ละคนแต่ละคนให้กำลังใจให้ทางออกแม้นเฮาจะเคยผิดพลาดมาปานใดก็ช่าง ทุกคนนั่นพยายาม อบรมอิทธิบาทภาวนาแห่งตนแน่ อยู่กับลมหายใจนั่นอยู่กับความรู้สึกในกายของตนนั่นสติปัฏฐานสี่สติแปลว่านึกถึงคิดถึง ระลึกถึงหยังลมหายใจก็คือกายในกายอันหนึ่งเวทนาในเวทนาก็คือเอาความรู้สึกเย็นๆไว้หม่องใดหม่องหนึ่งก็ได้ แต่ว่าสำหรับพวกเฮาให้เอาไว้ระหว่างกลางหน้าผากลมหายใจหนึ่งกลางหน้าผากหนึ่งหรือมันจะเคลื่อนไประหว่างท้องหรือหน้าอกก็ได้ทั้งนั้นขอให้ ทำความเข้าใจกับตนเองให้ดีเถอะ นั่นแหละนี่คือวิธีตัดกรรมหรือแก้กรรมหรือไถ่บาปก็ว่าไป เป็นวิธีตัดกรรมแก้กรรมไถ่บาปแห่งตนสิ่งที่อกุศลที่ตัวเองทำไว้บาปแปลว่าความเร่าร้อนกังวลเด้ คิดถึงเมื่อไหร่เร่าร้อนและกังวลเมื่อนั้น วิธีแก้มันบ่ได้ยากเสียเลยลมหายใจเฮาเอง นั่นแหละมาฝึกเอาเด้อ ผู้ใดเคยทำอิหยังไว้ก็สร้างมันบ่สูญหายไปไหนเวลาก็ใดก็ช่างที่ก่อเกิดเป็นอารมณ์แล้ว เหมือนกับขันน็อตไว้ในหันแล้ว ล่อสัญญาเก่ามาปะทุขึ้นซื่อๆเด้ นั่นแหละ เมื่อว่าสัญญามันเป็นของละเอียดแต่สิดับสัญญาได้ก็คือดับจิตหยุดจิตเวทนาบ่เกิดนิโรธดับนั่นแหละเป็นนิพพานเอาล่ะพอ
พ.ศ. ชาลี 2698
แล้วล่ะตัวนั้นเอามาทำไม ตัวนึงไหม มาอยู่เมื่อกี้
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สา
สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อาภิวาทนาสีลิสสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวันโนสุขัง ภะลัง
อายุโทภระโทธีโร
วันนะโกปฏิภาณโก สุขัสสะทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคัจฉติ อายุงทัตวาพลังวันนังสุขัญจะปฏิภาณโท ทีฆายุยัสสวาโหติ ยัสสะยันตุปปัสสติ
ภวตุสัพพมังคะลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต